ท่าแรก ท่าโบกแท็กซี่ เอา ยื่นแขนออกมากันเร็ว ต่อจากนั้นก็โบก โบก โบก สะบัดแขน โบก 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 ซ้าย โบก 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 ขวา โบก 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 ลา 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 ท่าต่อไป ท่ารีดผ้า จับเตารีด บิดเอวไปด้วย บิด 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 เอวต้องบิด บิด บิด ซ้าย บิด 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 ขวา บิด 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 ลา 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 ต่อไป ท่าปั่นเสือหมอบ ก้มตัวลง เตรียมปั่น ยกขาขึ้นสูง ปั่น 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 สองขาปั่น ปั่น ปั่น ซ้าย ปั่น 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 ขวา ปั่น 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 ลา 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 ขอขอบคุณทุกคนที่ร่วมกันบิดปั่นโบกในวันนี้ ยังไงก็อย่าลืมไปบิดไปปั่นไปโบกกันต่อที่บ้านด้วยล่ะ ด้วยความปรารถนาดีจาก T26